หัวใจเต้นแรงแบบนี้เป็นโรคหรือแอบชอบใครอยู่นะ ทุกคนเคยรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเพราะคนข้างๆน่ารัก อาจไม่ใช่เพราะความรักก็ได้ แต่อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคหัวใจและหลอดเลือดก็เป็นได้ วันนี้พวกเราจึงได้จัดทำคลิปนำเสนอ การให้ความรู้และการให้โภชนาการเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด ไปชมกันเลย โดยโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นกลุ่มของโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัย เช่น พฤติกรรมการใช้ชีวิต พันธุกรรม และโรคประจำตัวอื่นๆ นั่นเองค่ะ โดยประเภทของโรคหัวใจและหลอดเลือดมี 4 ประเภทด้วยกัน คือ 1. โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เกิดจากการสะสมของไขมัน และคราบพลัคในผนังหลอดเลือดหัวใจ ทำให้หลอดเลือดแคบลง และขัดขวางการไหลเวียนของเลือด ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอก หรือภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน 2. โรคหัวใจล้มเหลว ภาวะที่หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ร่างกายขาดออกซิเจน และสารอาหารที่จำเป็น โดยอาการที่พบได้แก่ เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก หรือขาบวมนั่นเองค่ะ 3. โรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสโตรก เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ทำให้สมองขาดเลือดและออกซิเจน ซึ่งอาจทำให้เป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต หรือเสียชีวิตได้ 4. โรคความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด เพราะทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงของภาวะหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมองนั่นเองค่ะ แล้วเราจะแนะนำโภชนาการสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดยังไงดีนะ โภชนาการสำคัญของผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน คือ 1. ลดการบริโภคไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ หลีกเลี่ยงอาหารทอด เนื้อสัตว์แปรรูป ครีมเทียม เบเกอรี่ มาการีน หากอดใจไม่ไหวจริงๆ แนะนำให้ใช้น้ำมันพืชที่ดีต่อสุขภาพ เช่น น้ำมันมะกอกค่ะ 2. รับประทานไขมันดี เช่น อะโวคาโด เม็ดแฟลก ปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า เป็นต้นค่ะ 3. ลดการบริโภคเกลือและโซเดียม หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง น้ำปลา ซีอิ๊ว แนะนำให้ใช้เครื่องเทศ สมุนไพร หรือมะนาวแทนเกลือในการปรุงอาหารนะคะ 4. เพิ่มการบริโภคผักและผลไม้ ผักผลไม้มีไฟเบอร์ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ และควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ควรเลือกรับประทานผักใบเขียว มะเขือเทศ แครอท บีทรูท และผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงค่ะ 5. ลดการบริโภคน้ำตาล และคาร์โบไฮเดรตขัดสี หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลม การรับประทานขนมหวาน ข้าวขาว ขนมปัง แนะนำให้รับประทานข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต คีนัว และลูกเดือยค่ะ และ 6. ดื่มน้ำให้เพียงพอ และเลือกเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่น น้ำอัดลม ชาเย็น หรือกาแฟ แนะนำให้รับประทานน้ำเปล่า ชาสมุนไพร และนมที่มีไขมันต่ำค่ะ สุดท้ายแล้วโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด ไม่ว่าใครก็มีโอกาสเสี่ยงได้ แต่ข่าวดีคือ เราสามารถป้องกันได้ แค่ดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกายบ้าง กินอาหารที่เป็นมิตรกับหัวใจ และที่สำคัญ ลดความเครียด หัวใจเราจะได้เต้นแรงเพราะความรัก ไม่ใช่เพราะเป็นโรคนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เรามาดูแลหัวใจตัวเองกันให้ดีนะคะ เผื่อวันหนึ่งจะมีใครสักคนอยากมาดูแลหัวใจของเราไปด้วยกัน